เขมรเก็บปืนกลชายฝั่งเกาะกงหนีทันทีค่ะหลังกองทัพเรือไทยเตรียมประชิดส่งซีลขึ้นชายฝั่งค่ะ เข้าสู่วันที่ 3 นะคะของสถานการณ์ปะทะกันที่ตามแนวชายแดนของไทยกัมพูชาโดยเรื่องนี้คุณผู้ชมอย่างที่เราต้องช่วยกันเป็นกระบอกเสียงนะคะว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเริ่มโจมตีเราก่อนโดยทางบกก็ป้องกันกันสุดกำลังนะคะทางน้ำเองก็เตรียมพร้อมค่ะเพราะว่าในขณะนี้นะคะมีภาพปรากฏที่หาดน้อยจังหวัดเกาะกงซึ่งอยู่ติดกับปลายแหลมจังหวัดตราดมีทหารกัมพูชาค่ะกำลังขุดหลุมนะคะตั้งปืนกลที่ทราบข้อมูลนะคะก็เพราะว่าฝ่ายทหารกัมพูชาเป็นคนปล่อยคลิปออกมาเองนะคะข้อมูลจากคุณปิยนันท์ในกลุ่ม The White Chronicle ค่ะ โดยต่อมานะก็มีข่าวอัปเดตกันในเพจเปาบุญจุนนะคะว่าทหารเขมรเนี่ยผวาค่ะรีบกบแนวตั้งฐานปืนกลชายฝั่งเกาะกงตรงข้ามตราดหลังกองทัพเรือค่ะเปิดยุทธการตราดพิฆาตไพรี1ความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาในจังหวัดเกาะกงฝั่งตรงข้ามชายแดนกัมพูชาไทยจังหวัดตราดก็พบว่าทหารกัมพูชาได้ทำการรื้อฐานค่ะรื้อฐานที่ขุดตั้งปืนกลนะคะแล้วก็ปืนยิงต่อสู้อากาศยานหลายจุดที่ขุดหลุมเพาะทำแนวบังเกอร์ตั้งเป็นแนวตามชายฝั่งเพื่อเตรียมต่อต้านอากาศยานของฝ่ายไทยห่างจากที่ชายแดนตราดไม่มากนักค่ะเมื่อประมาณ2วันที่ผ่านมานะคะโดยการเร่งรื้อฐานยิงปืนกลเนื่องจากว่าทหารกัมพูชาเนี่ยภายหลังจากรับทราบข้อมูลว่ากองทัพเรือไทยปฏิบัติการตราดพิฆาตไพรี1บริเวณบ้านชำรากจังหวัดตราดทำให้กลัวว่าจะตกเป็นเป้าเหมือนเมื่อครั้งเครื่องบิน F-16 ของไทยไปทิ้งไข่ถล่ม BM-21 พังเสียหายเมื่อครั้งใช้ยิงใส่พลเรือนไทยอย่างไร้มนุษยธรรมค่ะก็พบเห็นคนแปลกหน้าเริ่มเข้าพื้นที่จังหวัดตราดก็แนะนำให้คนในพื้นที่แจ้งทหารโดยด่วนนะคะโดยล่าสุดนะคะราชนาวีไทยเปิดยุทธการตราดพิฆาตไพรี1หลังจากที่กัมพูชาเนี่ยเปิดฉากยิงขยายพื้นที่ปะทะที่บ้านชำรากจังหวัดตราดกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดก็ตอบโต้กลับก่อนที่จะผลักดันฝั่งกัมพูชาให้ถอยออกไปค่ะโดยเมื่อเวลา 5:10 น.นะของวันที่ 26 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานการปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชาในพื้นที่ตามแนวชายแดนเข้าสู่วันที่ 3ทหารกัมพูชาค่ะเปิดพื้นที่ใหม่เริ่มโจมตีทหารไทยเวลา 5:10 น.บริเวณบ้านชำรากจังหวัดตราดทางทหารจากกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ตอบโต้เริ่มการปะทะกันโดยกองทัพเรือนะคะได้เปิดยุทธการตราดพิฆาตไพรี1ทำการผลักดันแล้วก็ทำลายพื้นที่ทหารกัมพูชาวางกำลังลุกล้ำเขตแดนไทยด้วยกัน3จุดค่ะกระทั่งต่อมาเวลา 5:40 น.นะคะกองกำลังทหารเรือได้สามารถผลักดันแล้วก็ผลักให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยถอยออกไปได้สำเร็จค่ะเรียกว่ากลัวหนีหางจุกตูดตลอดนะคะแต่ก็ขยันจะล้ำเส้นนะเป็นเหตุผลอันชอบธรรมค่ะที่ไทยเราเนี่ยต้องตอบโต้ผู้รุกรานแผ่นดินไทยอย่างชัดเจนและในโซเชียลขณะนี้คุณผู้ชมก็กำลังมีคลิปที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะคะก็คือ คลิปที่เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชออกจากท่า เรียกว่าเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้คนไทยอย่างมากค่ะ